สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาแก่งสนูนะครับ สนูผมแต่เฮ็ดใหม่ๆ เลยครับ นี่ครับ วิธีการมัดครับ มีการถักเคราสนูนำเด้อครับ นี่นะครับ ตัวนี้คือกันครับ แต่ว่ามันสิมุ่นๆ แหน่เด้อครับ เดี๋ยวผมสิพาไปลองเลย เอาเริ่ม นี่นะครับเสียง เดี๋ยวมาลองตัวนี้เบิ่งครับ ตัวนี้ผมเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อวานแล้วครับนี่ เดี๋ยวผมสิลองแก่งเบิ่งนะครับ ไป นี่แหละครับ เสียงสนูผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอลากันแค่เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ